ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิต ในแต่ละมื้อ
ของเด็กของเด็กของเด็กเขี้ย
มื้อนี้มา
เพราะว่ามัน vlog ย่อไม่ได้ยัง
มื้อนี้มากินข้าวแค่นั้นแหละ
วิดีโอไลฟ์สไตล์ออฟ คิว
ฮอเรอร์
คิวแมทริก
เย็ดนี่มารีวิวมาม่าโรงเรียน
เข่าด้วยเหรอ ครับผม
นี่ชิคเก้นครับเรามาเจอใครมาดูแล้ว
เอาเจอซิกเนตครับผม ซิกเนต
มาม่าด้วยครับ อาหารเช้ายามนี้
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เชียร์ไม่ขึ้นในหนังเลยเนาะ ฝากด้วยนะ อย่าปิดเลยจ้ะ
ครับอยู่กับ คนดังครับ ดังแก๊ส
ไฟดังไฟนะครับ
ดังแก๊สไอ้สัตว์
ดังแก๊สคุยเลยแก๊สเปิดเอาครับ ดังแก๊สปะนะ เนี่ยให้เห็นไฟอ่ะ
โอ้ย
เราจะมาเป็นคนดังกันหนึ่งวันนะฮะ
บ่ได้เบิ่ง
ไม่คือมือแต่ว่า
เรามันจะมารีวิวห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำอะไรครับ
อ่าห้องน้ำอาคารห้องเรียนเรียนอาคารไหนวะ
ขั้นสาม
อันนี้ไปรีวิวห้องน้ำอาคารสามครับ
เมื่อวานนี้โคตรฮ้อนมื้อนี้โคตรหนาวไอ้สัสความตรงข้ามกันนี่โคตรเหี้ยเลย
อ่านะครับตอนนี้เรามาถึงห้องคอมแล้วนะครับ ไม่มีใครเลย
มารีวิวห้องคอม
อ่าอร่อยอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
ยังไม่กินครับไปรุ่น ต้องต้องไปถามคนดังอ่า
อ่าเราเรามาดูคนดังนะฮะ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
แซ่บ
แซ่บ
ไข่ครับ
อู้
โคตรนัวเลยสิบอกไว้ก่อนนี่
อร่อยครับอร่อยไหมครับ
ไหนครับแซ่บมาม่าโรงเรียน จังซีเลย
มีค่าไม่คงที่ อันนี้ใช้กรณีที่มันคงที่นะคะ ตัวนี้ถ้าไม่คงที่ในช่วงเวลาที่เรา เคลื่อนที่นะคะออกแรงไม่คงที่นะ